75
ฟังปตทเจไม่เอา75 5ใบ
75
เจไม่เอาเลย ปักปตท
อุ้ยทำไมไม่ออก85หรอ อุ้ย5จริงๆ
75 75 5ใบ แต่เจไม่เอาอ่ะ ที่ชี้ให้เอา
75ว้ายจะละวีจะแตก คุณแม่75โอ้ย เสียดายอ่ะแต่5มาจริงว่ะ
วันนี้5ปัง
5มาจริงๆเธอ อุ้ยตายมือไม้แบบ
สั่น
สั่นแล้วว่าลุ้นบอล75สวัสดี10,000ค่ะ ยืมแก้วน้ำหน่อย75ค่ะ75 75ล่างจ้า5 3ตัว758นะแก อุ้ย
แล้วไม่อั้นด้วยอ่ะ
เออไม่ปิดมึงไม่ปิด
2 6 7 2 5เป็น7
75แม่บริรูดแต่3ตัวนะเอาจริงๆนะใครตัดก็ได้เพราะว่า3ตัวเม็ดเดียวให้758เหมือนฉันจะซื้อด้วยแหละ7585 85เพราะว่างวดนี้ยึดหลัก5เดี๋ยวรอดูบนค่ะ รอดูบนจ้ะ5มาจริงๆเลขวิ่งไม่เคยพลาด กี่งวดติดแล้วเนี่ยเลขวิ่งอ่ะ นี่ไง ฉันว่าฉันซื้อกี่ใบเนี่ย
พี่โน้ตเขาวันหลังช้าพี่โน้ตพี่โน้ตไปเอา
75ค่ะ
วานนะ
75 75
จริง
ใช่ฉันซื้อ7558เยอะมากเลย3ตัวแบบ75 75 75 75 75ว้าย บอกแล้วฉันซื้อเพราะว่าฉันซื้อหลัก5เสด็จ3
ที่นอนเงียบเลย
7 5 5มาหลู่แล้วเธอ7 5 8ก็อ่าน5ค่ะอุ้ยขนลุก ตอนแรกว่าจะไม่วิ่งโอ๊ยหลุดปากวิ่งคืออะไรอ่ะ8 5 7 8 7 5 8
หมายเลข4
คือบอกตรงคือซื้อหลัก5หมดนะคะยกเว้น55ไม่ซื้อค่ะ คิดว่าน่าจะไม่ออกเบิ้ล
ว่าการกระทรวงศึกษาธิการจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขลำดับแรกค่ะ
75
ดักไว้เนี่ย
5จริงฉันบอกเลขวิ่งไม่เคยแบบ ตัวเด่นไม่เคยพลาด รอดูบนก่อนใจเย็นๆ
หมายเลขประจำหลักร้อยนะคะ
ปังมากแม่
ได้หมายเลข5กรรมการออกรางวัล
ลุ้นบนกันค่ะ
นางปริยาหารโตผู้ช่วย
คือมั่นใจมากว่างวดนี้มี5นะคะเลยซื้อหลัก5หมดเลยแล้ว3ตัว3ตัวคือ เอานี่อีก 75จะซื้อ75 75 85 58 57เยอะมาก อุ้ยตาย
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ ได้หมายเลข6กรรมการออกรางวัลประจำหลัก
แม่หนูไม่ได้ตัดไม่เป็นไรโทรไม่เป็นไร คือ5มาคือลดแล้ว
สำนักงานนายกรรมการและจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลข
เดี๋ยวรอบนใจเย็นๆอย่าเพิ่งใจเย็นๆนะ ตัววิ่งคือตัวเด่นเราคือแบบ กี่งวดแล้วเนี่ย5งวดแล้วมั้งตัวเด่นงวดที่แล้วก็ให้8งวดก่อนก็ให้8
หมายเลขประจำหลักหน่วย
3ตัวหลัง6 3 1ใช่ปะ
จับขึ้นมาใหม่ ได้หมายเลข3ค่ะ กรรมการออกรางวัลประจำ
เอารอบน ไม่ได้ไม่เป็นไรเธอ อยู่ที่ดวงค่ะเนาะ อยู่ที่ดวง เพราะว่า ก็แล้วนั่นแหละมันอยู่ที่ดวงเนาะคนเราก็
หมายเลขเป็นลำดับต่อไป
ชอบเลขไม่เหมือนกัน แต่จริงๆงวดเนี้ยเจ๊ฟองเบียร์ชอบ5เวลาถ้าชอบอะไรเลขหลักไหนดิฉันก็จะซื้อ หลักนั้นหมดเลยอย่างเช่นงวดนี้ก็ชอบหลัก5ชอบ5มากๆก็เลยซื้อหลัก5หมดเลย
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้น
แต่เสียดายเนาะฉันซื้อ 85เยอะมาก
หมายเลข 1 รางวัลประจำหลัก
แต่ก็ยังดียังออก75นะคะ
การตรวจการแผ่นดินนางสาวถนอมใจ วีรวัฒ พงศ์ผู้อำนวยการสำนัก
อ่ะ
และบริ
หรูหราหมาหอน
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลข
1ใบละ2 3 4 5 5ใบแล้วนะ75เมื่อกี่ใบไม่รู้เดี๋ยวยังมาดูไม่หมด กรุบกริบเบาๆ75โอ้ย
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักสูงค่ะ
รอบนรอบนใจเย็นๆใจเย็นๆนะจ๊ะ